มาข่าวเกาเหลาอีกหนึ่งข่าว
ใช่ เป็นข่าวของน้อง Rit นะคะ
ครับผม แก๊งอสรพิษ
Rit Rit รือชา
Rit ไม่ใช่ไม่ใช่ Rit เรือง Rit
น้อง Rit ขอขอบอกอะไรขอร้องอะไรอย่างไรบ้าง
ขออะไร
ไม่ต้องมาเยี่ยมฉันบ่อย
ทำไมอ่ะ
มันขี้ยาก
อ๋อไม่ใช่นั่นนั่น Rit ซี่ <laughs> ไม่ใช่เรือง
Rit สีดวง
Rit สีดวง
เวลาฉันคุยกับโอเล่ฉันก็จะแบบน้อง Rit มาเยี่ยมอยู่แล้ว
อย่ากินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะกินแล้วมันจะตุ๋ยขึ้นมาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อะไรนะแก โอ้มีหน้าแกเออ
ใช่ ใช่ไหมใช่เรื่องจริงเรื่องจริง
อ่ะน้อง
เอ้า
Rit เขามีข่าวว่าเกาเหลากับแก๊งอสรพิษของเขาแล้วคือกันแล้วก็โตโน
ครับ มีใครบ้าง พอ่แก๊งนี้เขาสนิทกันไงออกคอนเสิร์ตกันบ่อย
สนิทใช่ถูกต้องนะคะจริงหรือไม่จริงต้องไปให้น้อง Rit เขาบอก
เออเห็นว่าโดนแซวบ่อยเรื่องแบบเออเรื่องเรียนเรื่องเรื่องอย่างนี้
เออ เดี๋ยวดูซิ
เชิญครับ Rit ยังไงครับ
ไปมาแล้วตอนนี้นะครับณณณที่สัมภาษณ์อยู่วันนี้นะครับ เปิดเทอมแล้วหนึ่งอาทิตย์นะครับได้เรียนมาแล้วหนึ่งอาทิตย์ก็ เซอร์ไพรส์มากทีเดียวนะครับคณะแพทย์ทำเซอร์ไพรส์มากนะครับก็คือเราก็คิดว่าเอ้ยเปิดเทอมวันแรกอะไรเงี้ยแต่แบบว่าเรียนเบาๆแนะนำรายวิชาไปแบบแบบให้เราปรับตัวก่อนมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่เขาเล่นจัดเต็มตั้งแต่วันแรกนะครับวันแรกเรียนไปประมาณหกเลคเชอร์หกเลคเชอร์ก็คือเนื้อหาอัดแน่นเนื้อหาประมาณชีตนะครับนับแค่ชีตนะครับเท่านี้แล้วนะครับวันแรกนี่แค่วันแรกนะครับก็ หนึ่งวันของการเรียนนะครับแล้วลองคิดว่าหนึ่งเทอมนะครับชีตมันจะขยายเพิ่มไปแค่ไหนนะฮะก็เอาเอาใจช่วย Rit ด้วยก็แล้วกันมีน้อยใจไหมเหรอก็ ก็อืมจริงๆก็ไม่มีนะครับก็ไม่มีเรื่องนี้ก็แซวบ่อยเหมือนกันนะเรื่องนี้เรื่องไม่ไปเรียนเนี่ยคือเราแค่ต้องการให้ทุกคนเข้าใจว่ามันยังไม่เปิดเทอมนะครับหรือจะไปเรียนก่อนชาวบ้านก็ไม่ได้นะครับแล้วงานมันก็ยังมีคงค้างคงค้างคงค้างอยู่นะครับเออก็เลยยังไม่ได้ไปไหนสักทีนะครับตอนนี้ก็ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอออย่าใช้คำว่าช่วงหนึ่งเลยดีกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในแก๊งของพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นกันไม่ว่าจะเป็น Rit หรือพี่โตโน่นะครับ คือพวกเราไม่ได้อยู่อาศัยด้วย ด้วยการที่ประคบประหงมกันหรือว่าการที่ชื่นชมยินดีกันตลอดเวลานะครับสิ่งที่พวกเรามอบให้แก่กันก็คือการจิกกัดนะครับและการ การการดูถูกเหยียดหยามกันนะครับสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นมาตลอดบางทีมันก็แบบโอเคขำๆไปก็มีหรือบางทีก็แบบว่า อ้าวทำไมพูดอย่างนี้วะอะไรเงี้ยก็มีนะครับก็เลยอาจจะมีงอนๆกันบ้างนะครับแต่ว่าช่วงนี้มีไหมช่วงนี้ช่วงนี้น่าจะไม่มีช่วงนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับก็เลยยังไม่ยังไม่เกิดเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะครับอืมการจะซึมซึมไปในแก๊ง ถามว่ากัน ซึมไหมเหรอครับนี่ก็ยังไม่เคยเห็นมันซึมนะ คือหมายถึงว่าโอเคซึมน่ะอาจจะมีบ้างนะครับอาจจะเป็น อารมณ์หรือความรู้สึกของเขานะครับ กันเนี่ยอย่างหนึ่งข้อสำคัญอย่างหนึ่งของเขาคือเขาเป็นคนที่ มีอารมณ์เป็นจิตรกรมากนะครับเขาอารมณ์เหมือนนักวาดรูปนะครับ ถ้าวันไหนเขามีอารมณ์เขาอยากวาดเขาก็วาดนะครับวันไหนเขาไม่มีอารมณ์เขาก็ไม่อยากวาดก็ไม่ต้องวาดอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่เป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่จะเห็นกันซึมหรือว่าจะเห็นกันดีใจหรือบางวันนะครับอาจจะเห็นทั้งกันดีใจแล้วก็ซึมในวันเดียวกันหรือเพียงแค่ผ่านไปแค่สองนาทีก็ยังมีครับไม่ใช่เรื่องแปลกครับ
นี่
ไม่ใช่เรื่องแปลกเขาดูแลกันแบบเหมือนรายการของเรา
คืออะไร
ดูแลเหมือนทาสกับกับ คือดูแลแบบไม่ต้องมานั่งประคบประหงมไงของงี้มันเพื่อนกันอยู่แล้วมันพูดได้ตรงๆแบบอยากจะด่าก็ด่ากัน
เออ ถูกต้อง
แต่ว่าไม่ได้ผิดใจแล้วก็ไม่ได้เอาไปติดใจอะไรกันนะครับผม
ใช่เขาก็บอกเขาก็มีงอนกันนิดหน่อย
อืม
ในลักษณะแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนังจีนแล้วหนังจีนแล้ว
หยิบต้อยเลย
ไอ้
น่าตบเลยอ่ะ
น่าตบน่าตบท่านี้น่าตบมาก
ดูนี่ก่อนเนี่ยดูหน้าจอเร็ว
บ้าเหรอเออ นี่มีผลงานของ Rit มาให้ได้ชมกันนะฮะ
ใช่ดูนะดูนะเดี๋ยวก่อนกล้องไหนกล้องเต้งเหรอ
ไหนฮะไหน กล้องกล้องกล้อง
นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
กล้องนาเต้งนาเต้ง อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
นางเอก เอ็ม วี นะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้
นี่
ป้าแจ๋วนี่เมื่อกี้ ใช่ป้าแจ๋วหรือเปล่า เหมือนป้าแจ๋วเล่นอ่ะคุณเจ้ไปเล่นมาตอนนั้นคุณเจ้มีหงอนอยู่เลยนะ
ยังมีจังเอองอน
เออแต่ไม่ไม่ไว้หงอนแล้วเหรอคุณเจ้
สวยนะ ไม่รอดอ่ะโอ้
เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างอะไรบ้าง
สมัย ขอบอกผู้หญิงทั้งกองมีผู้ชายกระเทยคนเดียวในกองฉันได้รับเกียรตินะ
ที่ไปเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วได้เป็นคนเดียวที่ได้จับน้องด้วย
แล้วหลังจากแบบนั้นได้ไปอีกปะ
ไม่ได้ไปเลยเอ็กซ์ก็จบจบ
ให้ให้พี่บอยบอกขอปิดเจ้ากันทางคุณบอกแบบนี้นะครับเอ้าช่วงนี้เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน
จบ บ้า อ่ามา นะคะอ่าโอ
แตกฟองlive